เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกทุกคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆ แล้วก็มาสมมติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไต หัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆเหมือนลูกโป่ง ที่เรา เป่าลมเข้าไปนะ ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชร ใส ใส คราวนี้เราก็ นึกน้อมใจของเรานั่นนะ กลับมาหยุดอยู่ที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆไปอยู่ในกลางท้องของเรา บริเวณนั้นน่ะ แต่ทั้งความรู้จักว่า ศูนย์กลางกาย จะอยู่กลางท้องเหนือสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ นักเรียนใหม่ก็จะต้อง จำตรงนี้ไว้ให้ดี เพราะว่าฐานที่เจ็ดนี้เนี่ย เป็นที่ตั้งของใจอย่างถาวร และสำคัญมาก นอกเหนือจากการเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นแล้วนะ ยังเป็นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเสด็จไปทางนี้เนี่ย โดยมีจุดเริ่มต้นที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของท่าน ของท่าน ก็ฐานที่เจ็ด ของเราก็ต้องฐานที่เจ็ด ท่านเสด็จไปสู่อายตนะนิพพาน หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย ก็เพราะเริ่มต้นทางนี้ ซึ่งทำให้ท่าน ได้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว เมื่อใจของท่านหยุดนิ่งได้สนิท แล้วก็จะเข้าถึง ดวงธรรมภายใน กายในกาย ตั้งแต่กายมนุษย์ หยาบละเอียดทิพย์หยาบละเอียด พรหมหยาบละเอียดอรูปพรหมหยาบละเอียด กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัตทั้งหยาบทั้งละเอียด จนกระทั่งได้ตรัสรู้ โดยกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กายทั้งหมดนี้มีอยู่ในตัว ของท่าน และของทุกๆคนนั่นแหละ ท่านเริ่มจากตรงนี้ โดยวิธี หยุดนิ่งอย่างเดียว เมื่อใจ ละความผูกพันใดๆในโลก ในภพภูมิทั้งหลาย ในคนในสัตว์ในสิ่งของ สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตท่านปลดท่านปล่อยท่านวางหมดแล้ว ใจมันก็ไม่ติดอะไร ไม่ผูกพันกับอะไรมันก็จะนิ่งนิ่ง นิ่งอยู่ภายในตรงฐานที่เจ็ด พอถูกส่วนก็จะเคลื่อนเข้าไป ตกสูง แล้วก็ มีดวงธรรมลอยขึ้นมาเกิด ในกลางกายท่าน อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น หรือโตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย หรือใสกว่านั้น อย่างน้อยก็ใสเหมือนน้ำ หรือเหมือนกระจกคันช่องที่ส่องเงาหน้า นั่นคือจุดเริ่มต้น เมื่อได้ถึงดวงธรรมดวงแรก ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค คือหนทางเบื้องต้นของอริยมรรค ทางของพระอริยเจ้า ทางสายกลางภายใน ซึ่ง เป็นทางที่ สงบ สงัดจากบาปอกุศลธรรม เป็นทางความบริสุทธิ์ บางทีก็เรียกว่าวิสุทธิมรรค เป็นทางหลุดพ้น บางทีก็เรียกว่าวิมุตติมรรค และก็เข้าถึงกายในกายต่างๆตามลำดับ เมื่อท่านได้รู้แล้วเห็นแล้วพ้นแล้ว จากกิเลสอาสวะที่เข้ามาบังคับบัญชาอยู่ พ้นแล้วเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็นำมาถ่ายทอด ความรู้นี้ ให้แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ได้รับทราบกันว่า ภายในมีสิ่งอย่างนี้ ท่านบรรลุอย่างไร ท่านก็บอกอย่างนั้นว่ามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งอยู่ในตัว โดยเริ่มต้นจากการฝึกใจให้หยุดนิ่ง แต่ใจปกติมันไม่ค่อยจะหยุดนิ่ง เพราะมันไปติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ ท่านก็สอนให้เห็นความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่เป็นสาระแก่นสาร ไปผูกพันไปหมกมุ่นโมเมาเนี่ย มันก็ไม่เกิดประโยชน์แถมเกิดโทษทำให้เวียนว่ายตายเกิด ในภพทั้งสามบ่อยๆวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏ การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ มีทั้งทุกข์ประจำและก็ทุกข์ที่จรมา แปลว่ามีทุกข์ทุกวัน ที่ อยู่กันไปอย่างนั้นจนกระทั่งชาชิน ทุกข์บางอย่างถ้ามากก็เห็นชัดเจน บางอย่างน้อยก็ชาชินกันไป แต่ทั้งหมดพื้นฐานของชีวิตเป็นทุกข์ เมื่อใจหมกมุ่นพัวพันกับสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าทั้งหมด ตกอยู่ในใต้กฎแห่งกรรมและกฎของไตรลักษณ์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ท่านก็จะพร่ำสอนอย่างนี้เนี่ย เพื่อให้คลายความผูกพันความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเข้าใจความจริงอย่างนี้ ผู้มีบุญมีดวงปัญญาเข้าใจ ก็จะคลายความผูกพันความยึดมั่น ในคนในสัตว์ในสิ่งของ หรือในรูปในเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมลม ที่เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหู ได้กลิ่นด้วยจมูกได้ลิ้มรสด้วยลิ้น สัมผัสด้วยกายและคิดด้วยใจเหล่านั้น ให้คลายลง พอคลายไม่ผูกพันใจก็จะมาหยุดนิ่งตรงนี้ จะคลายคือต้องเห็นทุกข์เห็นโทษจริงๆและเกิดความเบื่อหน่ายอย่างสุดขีด พอเบื่อหน่ายมันก็คลาย เนี่ยนิพพิทา วิราคะ วิมุตติหลุดพ้นวิสุทธิ ใจ บริสุทธิ์ สันตินิ่ง หยุดในหยุดอย่างเดียวนิพพาน ก็ ไปสู่อายตนะนิพพานได้ ก็มีขั้นมีตอนอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นหยุดนี่จึงเป็นตัวสำเร็จ เป็นภารกิจที่สำคัญทีเดียว ที่เราจะต้องฝึกฝนกัน แต่ที่เราไม่ฝึกฝนการหยุดนิ่งเนี่ย เพราะเราไม่เห็นทุกโทษของชีวิต กับสิ่งที่เราไปผูกพันหมกมุ่น ที่ไม่เห็นเพราะไม่ได้ศึกษา หรือศึกษาแล้วไม่ได้นำมาใคร่ครวญพิจารณา โดยโยนิโสมนสิการะ คือพิจารณาอย่างจริงจัง เหมือนนักวิทยาศาสตร์ บอกค้นคว้าเพื่อให้แจ่มแจ้งให้เข้าใจ พอแจ่มแจ้งแล้วมันก็จะเบื่อหน่ายอย่างสุดขีดเนี่ยเราขาดกันตรงเนี้ย เพราะมัวแต่ไปทำมาหากิน ก็สนุกสนานเพลิดเพลินในสิ่งที่ทำให้มันเพลิน ที่ได้เห็นได้ยินได้ถูกต้องดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัส อะไรต่างๆเหล่านั้นจนหมดเวลาของชีวิต เพราะเราไม่ได้ไปพิจารณาไปศึกษา อย่างแท้จริงเนี่ย เราขาดกันตรงนี้ แต่ถ้าเราได้พิจารณาแล้วก็จะเกิดอาการเหมือนกันคือเบื่อหน่าย ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ถ้าไม่พิจารณามันก็ไม่เบื่อหน่าย หรือถ้าบุญเก่าตามมาเตือนเราก็จะเบื่อบ้างอยากบ้าง เบื่อเบื่ออยากอยาก มันก็ไม่คลายตัวจริงจากสิ่งเหล่านั้น กลับไม่เห็นอานิสงส์หรือประโยชน์ของการฝึกใจหยุดนิ่ง พลอยเข้าใจผิดว่าคนที่หยุดนิ่งคือคนที่เกียจคร้านไม่สู้โลกไม่สู้ชีวิต เอาเปรียบสังคมอะไรกันไปอย่างนั้น หรือเสียเวลาทำมาหากิน จึงมีคำว่าไม่มีเวลาสำหรับการฝึกใจให้หยุดนิ่ง เพราะไม่เห็นประโยชน์ไม่เห็นความสำคัญ และไม่เห็นทุกข์โทษภัยของชีวิต แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย ถ้าเราไปศึกษาดูจะเห็นว่า ท่านชี้ให้เห็นโทษ ของชีวิต ในคนสัตว์สิ่งของการเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏฏะ กระทั่งถึงกฎแห่งกรรม ว่าการกระทำทั้งปวง โดยกายโดยวาจาโดยใจ มากและน้อยล้วนแต่มีวิบากทั้งสิ้น ซึ่งทำให้วนเวียนอยู่เสียเวลาอยู่ในภพนี่แหละ และท่านก็ชี้อานิสงส์ของการฝึกใจให้หยุดนิ่ง ตั้งแต่จะได้ความสุขที่แท้จริง เมื่อใจหยุดนิ่งนั่นแหละ เป็นความสุขที่แตกต่างจากที่เราเคยเจอ และจะหาได้เพียงประการเดียวคือหยุดนิ่ง โดยมีบาลีรับรองว่านัตถิสันติปรังสุขขัง หยุด นิ่งนี่แหละเป็นบรมสุข ใจมาหยุดมันนิ่งนี่แหละ เป็นบรมสุข ทีนี้เราไม่รู้จักบรมสุขตรงนี้เพราะ เรา ไม่เคยหยุดนิ่งเลย แต่หยุดนิ่งเมื่อไหร่ก็จะมีบรมสุขได้เข้าถึงสุข สุขอื่นยิ่งกว่าหยุดจากนิ่งไม่มี ไม่มีก็แปลว่ามันไม่มี ให้หาจนตลอดชีวิตก็ไม่มี จากทรัพย์ก็ดีจากสิ่งของก็ดี จากเรื่องเพศเรื่องยาเสพติดน้ำเมาอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ไม่มี หาไปก็ไม่เกิดประโยชน์หมดเวลาของชีวิตไปเปล่าๆแต่หยุดนิ่งนี่ประหยัดสุดประโยชน์สูง ประการแรกจะได้ความสุขที่แท้จริง ไอ้ความสุขที่แท้จริงที่ได้เนี่ยมันจะดึงดูด ให้เราอยากจะอยู่กับความสุขตรงนี้นานๆจนก้าวเข้าไปถึง ความรู้ภายใน เห็นไปตามลำดับนั่นแหละ เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา ที่เรียกว่าเห็นไปตามความเป็นจริง บางครั้งเราก็ได้ยินแบบเห็นด้วยปัญญา ปกติ เราจะรู้ด้วยปัญญาแต่นี่เห็นด้วยปัญญา แปลว่าเห็นแล้วจึงรู้ เห็นแจ้งแล้วจึงรู้ ที่เห็นแจ้งเพราะพอใจหยุดนิ่งมันสว่าง พอสว่างเกิดขึ้นก็ทำให้เกิดการมองเห็น ดวงตามันก็เกิดการเห็น สว่างถึงไหนก็เห็นถึงนั่น เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่น สว่างจนกระทั่งเห็นว่ามีดวงธรรมอยู่ในตัว มีกายภายในอยู่ในตัว มีพระธรรมกายอยู่ในตัว คือกายที่ประกอบไปด้วยธรรมล้วนๆหรือหมวดหมู่แห่งธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ล้วนๆรู้ด้วยว่าเป็นกายที่เป็นนิจจังเป็นสุขขังเป็นอัตตา เป็นตัวตน ที่แท้จริงเพราะเป็นอิสระ จากการบังคับบัญชา ของกิเลสอาสวะ เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ถึงแล้วอบอุ่นใจปลอดภัยมีความสุข มีความรับรู้เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต มีธรรมจักขุมีญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเกิดขึ้น พร้อมๆกัน เพราะนั้นจึงแจ่มแจ้ง ในโลกทั้งหลายในชีวิตทั้งปวง เมื่อแจ่มแจ้งแล้วก็ไม่ผูกพันยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด จะมีแต่พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง และพระรัตนตรัยนี้แหละจะพาข้ามพ้นฝั่งวัฏฏะ ไปสู่ฝั่งนิพพานได้ วันนี้ลูกทุกคนผู้มีบุญ ได้มาประชุมพร้อมกัน ในทุกๆวันอาทิตย์ ก็เพื่อจะมาปฏิบัติธรรมมาฝึกใจให้หยุดนิ่ง ซึ่งเป็นกรณียกิจ เป็นกิจที่ควรทำเป็นงานที่แท้จริงของชีวิต ในพรรษาแห่งการบรรลุธรรม ก็ขอให้ลูกทุกคนได้ตั้งใจ ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง สำหรับนักเรียนใหม่สมาชิกใหม่ ก็ให้ กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เพื่อเป็นจุดเชื่อมใจของเรากับศูนย์กลางกาย และท่านผู้รู้ภายใน กำหนด คือนึกภาพทางใจ ว่าที่กลางท้องเรามีดวงแก้วใสๆเหมือนเพชร หรือเพชรสักเม็ดหนึ่งแต่ว่าขนาดใหญ่ กลมรอบตัว ไม่ได้เจียเป็นเหลี่ยมนะกลมๆ ใสๆนึกอย่างเบาๆสบาย คล้ายๆเรานึกถึงภาพ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หรือดวงดาวในอากาศ นึกถึงดวงใสๆใกล้ๆกับนึกถึง ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศอย่างนั้น อย่างสบายๆนึกได้แค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้นไปก่อน แล้วก็ประคองใจให้หยุด นิ่ง ไม่ซัดสายไปคิดเรื่องราวอื่นๆโดยบริกรรมภาวนา ภาวนาในใจเบาๆโดยไม่ใช้กำลังในการภาวนา เหมือนเสียงสวดมนต์ที่เราคุ้นเคยในใจ แต่ให้ดังออกไปจากในกลางท้องของเรา ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังอย่างนี้เรื่อยไป กี่ครั้งก็ได้ แต่ทุกครั้ง จะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใส ควบคู่กันไปอย่างนี้แหละ จนกว่า ใจเราไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดนิ่งเฉยๆเพราะรู้สึกสบายกว่าชอบมากกว่า เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษาใจให้หยุดให้นิ่งให้ใส อย่างนี้เรื่อยไป แล้วก็มีปรากฏการณ์มีภาพอะไรให้ดู เราก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น มีความมืดให้ดูเราก็ดูความมืดไป ความมืดแปลไปเปลี่ยนไปเป็นสีม่วงมั่ง สีเทามั่งเราก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งความสว่างมันเกิดขึ้น เหมือนฟ้าสางๆเราก็ดูไป ดูมันดูทิวทัศน์ เมื่อเรานั่งรถไปดูทิวทัศน์ข้างทาง ดูไปอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น อย่างที่มันอยากจะเป็นไปนะ ปล่อยนิ่งๆ หยุดก็นิ่งอย่างเดียวเรื่อยไปเลย ให้ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นนะจ๊ะ อย่าทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เมื่อเห็นภาพดวงใสก็ดี องค์พระก็ดี กายภายในก็ดี ก็อย่าลิงโลดใจ อย่าตื่นเต้นจนเกินงามเกินดี ให้ทำเฉยๆ แม้ไม่เห็นอะไร ก็อย่าท้อใจ ให้นิ่งเรื่อยไปแหละ หยุดก็นิ่งนี่แหละ จะทำให้เราก็ถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวว่าเราทำไม่ได้ไม่เห็น สิ่งที่มีอยู่ในตัว ถ้าเราทำถูกหลักวิชา และมีความเพียรดังที่ได้แนะนำไปแล้วนี่นะ จะต้องเข้าถึงกันทุกคน ไม่มีเว้นแม้แต่เพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นต้องฝึกใจให้หยุดนิ่งอย่างนี้ มีสติสบายสม่ำเสมอ และก็หมั่นสังเกตเมื่อออกจากสมาธิแล้ว อีกทั้งต้องสมัครใจ มีฉันทะในการฝึก เดี๋ยวเราก็จะสมปรารถนากันนะลูกนะ ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ